สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาดูนี่นะครับรถประกอบนะครับ ประกอบก็คือ ซื้อชุดบนมาต่างหากชุดล่างมาต่างหากนะครับ เพิ่งเป็นคันนะครับ ปีนี้ เทสเกี่ยวนะครับปังไปแล้วก็ใช้ได้ เดี๋ยวมาเจอปีนี้จะเป็นสภาพยังไง ปีปีนี้ เขาบอกว่าตู้บุญสนองนะครับมาโมใหม่เป็นบัลลังก์ไทยเจริญ มาดูไฮไลท์ครับมาดูไฮไลท์ ลองเกี่ยวแล้วปากมันเอียง เราก็เลยจับที่รองซะ ไม้กระดานนิ้วหนึ่งนะครับ ลองข้างล่างเลย สองที่ ปรากฏว่าตรงเป๊ะนะครับทีเนี้ยมันจะไม่กินข้างใดข้างหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ปั๊มยกคอเลยเนี่ยปั๊ม ปั๊มโอ้ยมอเตอร์ น่าจะ เบอร์อะไรไม่รู้เนี่ย มาเก้าสิบก็สี่สิบละ ตัวนี้ปั๊มอีตัน อีตัน เดินไฮดาร์ ไฮดาร์สวมมอเตอร์นะครับตัวเนี้ย ไฮดาร์สวมมอเตอร์ เครื่อง บี จี บี จี หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาชมตอนเฉียวเดี๋ยว ฟังเสียงเครื่องนิดนึงนะครับมันจะดังยังไง
มาครับกี่คันครับกี่คัน เช็ดให้รู้เรื่องไปเลย หกบีจีครับคันนี้ ที่เด็ดของอูครับที่เด็ดของอู นี่กับที่เด็ดที่กันครับ คอยรอชมตอนเกี่ยวนะครับ รถประกอบรถประกอบ